คอนเทนต์ล่าสุดเลย
ฮาโลว
ฮาโลีวีนเป็นยังไงที่แต่งตัว
เป็นผี
ใช่
เป็นผีลูกผสม ไม่รู้จะเป็นเรื่องไหนดี
เออ
ตอนแรกจะเป็นนางชฎาแต่ว่าชุดมาเป็นชุดไทย ก็เลยแบบผสมผสมอยู่ค่ะ
อืม
ก็แปลกดีค่ะ
เออแล้วเป็นไง
ก็ไปลากน้องๆแบบที่แบบเคยเล่นนางชฎาด้วยกันอะไรเงี้ย ก็แบบว่ามาให้แบบว่ามาร่วมงานกันอะไรเงี้ย แบบมาเจอกันอะไรเงี้ยค่ะก็สนุกดีค่ะวุ่นวาย
อืม อืม แล้วคือพี่พีทเองก็คือยอมตกลงง่ายๆเลยแบบว่าแต่งไปเลยก็ได้
เขาอยากแต่งมาก เขาเหมือนมิติใหม่ในชีวิตที่เหมือนแบบอยู่ดีก็ได้แบบถ่ายแบบว่าเขาเรียกอะไรอะเป็นแฟนซีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือเขาไม่มีอิดออดเลยตอนที่เราบอกไหมว่าเดี๋ยววันนี้เราจะแต่งธีมผีนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเดินไปนั่งแล้วให้ทุกคนแต่งหน้าให้เขา
เอ
เออ
อ
ทันที
เออ
ก็เลยบอกว่ายืนไปเลยเป็นตัวยืนไปเลยหนูก็เลยเดินไปทำนู่นทำนี่กินข้าวเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมแล้ว feedback เป็นไงบ้างเมื่อคืน
ก็สนุกดีค่ะ ก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่พีเขาก็ joy อ่ะเขาก็มีความสุขของเขาอ่ะ ล่าสุดตื่นเช้ามายังโทรมาปรึกษากับผู้จัดการว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องทำยังไงกันต่อไปในส่วนของต่อไป ไม่แน่ใจว่าปรึกษาใน part ของแบบว่าเรื่องการตลาดหรือว่าปรึกษาว่าธีมอะไรต่อ
อ๋อเหมือนเขาเริ่มติดใจเหรอ
เขา
เขาติดใจ ในขณะที่ชะนีแบบเสื้อผ้าหลุดลุ่ยลงระยางไปหมดแล้วก็คือแบบลุงลังไปหมดแล้วเขาชอบ
เออ อืม
พี่เขาชอบ
เขามีแบบว่า request ไหมแบบอยากทำคอนเทนต์นี้อยากทำแบบนี้
อยากทำแบบไหนเออ
ยังไม่มีแต่ถ้าเกิดเริ่มเสพติดเรื่องของธีมแล้ว หนูน่าจะเหนื่อย
เออ
ตอนนี้ยังค่ะภาวนาว่าอย่า
เออ
ภาวนาว่าอย่า
มันเป็นเพราะเราพายตะขาบหรือเปล่าพี่แก้มบุ๋ม
เขามีตะขาบของตัวเองหรือเปล่า
พกมาเอง
หนูว่าเขาน่าจะพกมาเองนะคะ
เออ
เขาเหมาะกับไปอยู่กับแม่ลี
อืม
คือสองคนนี้ถ้ามาในมุ่งในแบบว่า influ หรือว่าแบบว่าทำจริงๆแล้วแม่อายุน้อยกว่านี้หนูว่าเป็นเบอร์ต้นๆในขณะที่เรานั้นแบบอิดออดมากแบบไม่ไหวขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแบบเขาชอบกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีค่ะก็
อืม
เหมือนเปิดโลกให้เขาอีกด้านหนึ่งให้เขาแบบผ่อนคลายได้สนุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอ่ะทีนี้ขอย้อนทริปที่ไปเที่ยวเป็นไงบ้าง
ทริป
เกาหลีเกาหล
เกาหลี
เกาหีลีไปกับแม่พี่พีด้วยค่ะแล้วก็น้องก็ได้ไปสนุกแหละก็หนูส่วนใหญ่ก็ไปซื้อของ
อืม
บ้าซื้อของ
เออ
คือไม่ทำอะไรไม่ได้ออกไปเที่ยวในเมืองอะไรก็คือซื้อของอย่างเดียว
อืม
ไปเก็บของเล่นไหมรอบนี้
ไปกดตุ๊กตาเป็นแบบชีวิตจิตใจแต่ล่าสุดก็แบบกดได้แบบไม่ค่อยได้เท่าไหร่เปลี่ยนขาเปลี่ยน
อืม
ชีวิตเปลี่ยนเหมือนกัน
ช่วงนี้มันเป็นขาลงเหรอ
เป็นขาแบบขาอ่อน ขาหมดแรงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเศร้าอยู่แต่ก็ไม่เป็นไร
อืมเห็นว่าไปเกาหลีก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดด้วยเรื่องราว
เรื่องราว มันเป็นยังไงเล่าหน่อย
ใช่ค่ะ ซื้อของใช่ไหมคะเวลาเราไปเราก็จะได้แท็กซี่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็ยื่นใบเสร็จให้ยื่นทุกอย่างให้ยกเว้นพาสปอร์ตแล้วตรงนั้นนะมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็นแบบไกลอ่ะมันเป็นแบบ
อืม อืม อ่า
outlet ซึ่งมันห่างจากที่เราอยู่อ่ะประมาณชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงเรารู้ตัวตอนที่เรากลับมาแล้วมันปิดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยมันได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยโชคดีว่าตอนนั้นน่ะเรามีไกด์ด้วยคือไกด์ยังไม่ได้ให้ทำอะไรนะให้ขับรถให้ แบกของ นั่นแหละค่ะแล้วก็แบบเขาก็แบบช่วยก็เลยติดต่อว่าไป ไปแจ้งความก่อนก็เข้าไปแจ้งความตำรวจมาเต็มไปหมดแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปสถานทูตไทยถ้าเกิดไปออกพาสปอร์ตขาวอะไรเงี้ยเราก็แบบเตรียมการทุกอย่างสุดท้ายก็คือเขาว่าลืมคืนพาสปอร์ตเราเฉยๆแค่นั้นค่ะเขาก็เลยให้มอไซค์วิ่ง
อืม อืม
ก็เลยได้กลับมาไม่ได้พาสปอร์ตขาว
ตอนนั้นเราตกใจไหมตอนที่ยังไม่รู้ว่าร้านเขาลืมคืน
ดีใจคิดว่าไม่ต้องกลับแล้วบ้านอ่ะ <laughs> คิดว่าได้อยู่ต่อช้อปปิ้งต่อ
อ๋อ
คือดีใจ
เราไม่มี panic สักนิดเลย
ไม่ค่ะแต่ว่าเพิ่งมา panic ที่หลังว่าถ้าเราได้พาสปอร์ตขาวแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นประวัติเราเสียหรือเปล่าเราจะเข้ายากหรือเปล่ารอบต่อไปอะไรเงี้ยอันเนี้ยกลัวเพิ่งมาคิดตอนหลัง
อ่า เออ
แต่ตอนนั้นอุ้ยดีใจไม่ทันก็ดีนะได้อยู่ต่อ
เออแต่คุณพีทเขาก็หัวเราะฉ่ำเหมือนกันนะพี่บุ๋ม เขาขำเราตลอดเลยอ่ะมีเหตุการณ์
ถูก จริงๆและเห็นไหมเขาก็คือคนที่ยกกล้องขึ้นมาถ่ายแล้วมือถือขึ้นมาถ่ายในขณะที่เราคงไม่ได้กลับหรอกคงไม่ได้กลับหรอก
เออ
เออเออ
เขาก็สนุกสนานเขาก็ได้มีคอนเทนต์เล่นเนาะอะไรอย่างเงี้ย ลงรูปให้เรานะเราไม่ได้เป็นคนลงเองนะถ่ายรูป
เออ
อ๋อ
หน่อยหนูถ่ายรูปหน่อย คือหน้าแบบ ยังไม่กลับอีกเหรอ5 ทุ่มกว่าแล้วนะ
เออ
ประมาณนั้นค่ะมันก็สนุกดี
เดี๋ยวนี้เขาเป็น คนจัดแจงแล้วเหรอแบบต้องลงคอนเทนต์ให้แล้วเหรอ
เขาคงอยากให้เรามีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลบ้างแหละเพราะว่าเราบางทีเราก็เงียบเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่พีก็คือเขาดู joy เขาไม่ได้ดูแบบว่ากังวลกับการที่แบบว่าเราลืมพาสปอร์ตหรืออะไรเลย
ไม่กังวลค่ะไม่กังวลเขาก็แบบเขาก็พาเราไปแบบตามที่ต่างๆเขาคงชินมั้ง
อืม
ชินกับการแบบเดี๋ยวนี้ว่าทำของหายอีกแล้วหรอเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่มันมีบางคอมเมนต์ที่ผมเขาบอกว่าเอ้ยสงสารพี่พีทจังเลยเราแบบสับเพ่าอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ออกเป็นเรื่องปกติค่ะก็ต้องอดทน
เป็นแฟนแก้ปุ่มต้องอดทน
ไม่ก็ไม่มีอะไรก็ ไม่รู้อ่ะมันคนเรามันก็ผิดพลาดได้ไหมอ่ะเขาไม่ใครอยากลืมอ่ะไม่มีใครอยากลืมป่ะหนูอุตส่าห์ทำ10 ปีหนูก็ไม่อยากทำใหม่หรอกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมไม่ได้สับเพ่าแต่ว่าบางทีพอเราไปซื้อของหลายๆร้านสมมติว่าเราไปวันหนึ่งประมาณ
เออ
6-7 ล้านอย่างเงี้ย 6-7 ล้านสิ่งที่เราต้องรับกลับจากร้านค้า
อืม
มันก็คือคูณ3เข้าไปไม่ว่าจะเป็นเงินสินค้าหรือว่าจะเป็นเรื่องของบัตรที่เราเสียไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันหลายอย่างมากบางทีมันก็อาจจะมีผิดพลาดได้บ้างอะไรเงี้ยมันก็ครั้งแรกค่ะแต่ก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกกับการลืมของหรือว่าทำของหายอะไรเงี้ยเนาะ
อืม ไปทริปครั้งนี้ได้มี
นั่นแหละ
moment sweet กันบ้าง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีน้องโซ
เออ
น้องเกาหลีกลับมาหรอหรืออะไร
เออกลับมาแบบเออ
ไม่มีมีแต่วันแดงเดือดทุกๆวัน <laughs> ไม่มีค่ะไม่มี ไปเที่ยวยังไม่ค่อยได้เที่ยวเลยทุกวันเนี้ย
อืมก็คือเหมือนแผนเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้
นั่นแหละค่ะ
ไม่ได้ขยับ
เรียบร้อยไม่ได้
เหมือนจะมีแผนนะแต่ก็ไม่ได้แผนอยู่ดี
เออ
ไม่มีแผนก็ยังไม่มีแผนก็ตามสะดวกแล้วกันพี่พีแล้วแต่เขาเลยอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เราเริ่มหรือยังพี่บุ๋มเราเริ่มแบบว่าเออปฏิบัติการหรือยัง
ยังอยากมีไหมคะ
เริ่มอยากมีน้อยลง
แล้วหรอ
มันเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานก็เหนื่อยแล้วเนอะเราดูแลใครอย่างเงี้ยแค่เราแบบเราลองเล่นน่ะเมื่อวานอ่ะอุ้มตุ๊กตาแล้วทำงานมันยังลำบากเลยยังต้องผูกเอวไว้อะไรเงี้ยมันแบบรุงรังไปหมดอะไรเงี้ยแล้วเราเองก็พลุงพลังของเยอะอยู่แล้วถ้ามีลูกเข้ามาอีก
เออ
ลูกน่าจะน่าสงสารอยู่นะ
ไม่ได้สงสารเราสงสารลูก
สงสารลูกอยู่นะ
หรือมันเป็นเพราะว่าเราแบบไลฟ์ดึกเช้าดึกเช้าเช้าดึกเช้าดึกไหมเราเลยรู้สึกว่าฉันทำงานหนักเกินไปฉันไม่มีเวลาอย่างนี้หรอก
แต่มันไม่มีใครบังคับเราไงมันก็คือความสุขเราที่เราได้ทำงานอีกทีนั่นแหละแต่ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละแต่ว่า มันก็ต้องแลกเนอะเราก็ต้องทำงานอ่ะ
โอเค
แต่พี่พีเองก็คือไม่ได้มีเร่งว่ามัน ต้องถึงเวลาแล้วเลย
มีแต่นั่งถามกันว่าหนูอยากมีจริงๆปะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงหรือว่าเราจะไม่มีกันดีหรือยังไงดีนะ
เออ
เขาก็แกล้งหยอดหรือเปล่าครับพี่แก้มบุ๋ม
ไม่นะคะไม่น่าจะแกล้งน่าจะคิดจริง เขาไม่น่าจะแกล้งหยอดเพราะว่าโดยแบบอย่างตอนแรกที่บอกกันว่าเขาไม่ได้คิดจะแต่งงานตั้งแต่แรกแล้วในชีวิตเราเองก็ไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานในชีวิตแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีลูกเหมือนเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะมีลูกอะไรเงี้ยอันนี้ก็คงแบบ ยื้อเวลาต่างคนต่างยื้อเวลาให้นานที่สุดนะคะให้แบบมีเวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้มากกว่า
แต่ทางผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เร่งเหมือนกัน
นิดนึง
เร่งละแต่เราไม่เร่งตัวเอง
นิดนึงทั้งของเราแล้วก็ของทางบ้านพี่ก็นิดนึงแต่ว่าเราสองคนก็ลอยๆอยู่
เออ <laughs> เราหนีปัญหาอยู่เหรอ
เหมือนหนีปัญหาไปวันๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
โอเคนะโอเค
โอเคจ้า
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ